สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณิชาภัทร เพียรทอง กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนชุมชนประชานิคม เครือข่ายสถานศึกษาท่าแซะสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง วันนี้หนูจะมาอ่านโคลงสี่สุภาพ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ ใครรานใครรุกดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาดดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละสิ้นแล เสียชีพไปเสียสิ้น ชื่อก้องเกียรติงาม การบัวบอกลึกตื้นชลธาร มารยาสอสันดานชาติเชื้อโชดฉลาดเพราะคำขาน ควรทราบ ยอมหญ้าเหี่ยวแห้งเรือ บอกร้ายแสลงดิน เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใด พี่เอ๋ย เสียงย่อมยอยศใคร ทั่วลา สองเครือพี่หลับไหล ลืมตื่นหรือพี่ สองพี่คิดเองอาอย่าได้ ถามเพื่อง โคควายวายชีพได้เขานั่ง เป็นสิ่งเป็นอันยังอยู่ใส คนเด็ดดับสูญสังขารร่างเป็นชื่อเป็นเสียงได้แต่ร้ายกับดี พระสมุทรสุดลึกล้นคนนานาสายดิ่งทิ้งทอดมา อย่างใด เขาสูงอาจวัดวาง กำหนด จิตมนุษย์นิสัยยากแท้ ยังถึง